สวัสดีค่ะพี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้โมเม่ก็สิพาพี่ๆไปตกปลากันอยู่สางลุงนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นโมเม่ขอไปซื้ออุปกรณ์อ่าตกปลาก่อนที่ร้านหน้านะคะ อยู่อำเภอชุมแพเดี๋ยวโมเม่สิพาไปร้านหน้าว่าอุปกรณ์ตกปลาเฮามีอิหยังแหน่นะคะ ตามโมเม่มาเลยค่ะ ไปค่ะ เออตามตามพวกตากันละมาค่ะ พี่น้องเมกะฮอดร้านเบ็ดตกปลามดแดงฟิชชิ่งนะคะอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ อันนี้เป็นร้านหน้าโมเมเองนะคะ ที่เปิดร้านเบ็ดอำเภอชุมแพนะคะ อยู่ซอยเอ่อคู่โศกของเฮานะคะ ถ้าพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจเบ็ดตกปลาอุปกรณ์ตกปลาที่ที่อยู่อำเภอใกล้เคียงอยากตกปลาอยากเอ่อมีอุปกรณ์ตกปลา มีเบ็ดทุกสิ่งนะคะ อยู่ในอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวโมเมจะพาเข้าไปข้างในเบิ่งชมข้างในว่ามีอีหยังแหน่ ณชาสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เฮ็ดหยังน้อ
อัน สมลอกให้ลูกค้า
นี่อันนี้อันนี้หน้ากะซ่อมลอกให้ลูกค้ารับซ่อมพร้อมนะคะ
พร้อมพร้อมแต่งพร้อมล่างพร้อม หลอก ทั้งหลอกพี่มาเลย
อุปกรณ์พังอุปกรณ์เพลอกพังลอกเพมาหานาชาติเลยค่ะ เดี๋ยวเราสิจัดการให้ขอมาเบิ่งข้างในค่ะว่ามีอีหยังแหน่แล้วพูดสวัสดีค่ะอันนี้
สวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญเชิญ
อันนี้หน้าโมเม่เองนะคะ ที่เปิดร้านเบียดในอำเภอชุมแพใหญ่ที่สุด
ค่ะเชิญนะคะ
อ่า
ว่างๆผ่านมาก็แวะได้นะคะ อ่าอยู่ซอยอย่างเนอะ
ซอยคูโศกเนาะ
คุโซกอืมซอยคุโซก
เส้นโรงหนังชุมแพนะคะถ้ามาบ่ถึงจังใดก็ทักขอความหรือว่าอ่าทักขอความโมเม่มากก็ได้
ชุมแพ จ้า
อยากอยากมาซื้ออุปกรณ์อยู่แถวๆนี้ ราคาถือเป็นกันเองมากเลยค่ะเจ้าของร้านเป็นกันเองสุดๆลดแลกแจกแถม
ค่ะเลิศ ทั้งแจกทั้งแถม
<laughs> แล้วอาอยากไป
พาตก พาตกพร้อมค่ะมาซื้อมาพี่มองไปพาไปตกพร้อม
เออ
ลงเรืองัดชะโดเลย
บ่ นี่บ่มีหมองไปกับพาไปพร้อมนะคะ เพราะว่าเจ้าของร้านเป็นกันเองแล้วก็มักตกปลานะคะ
ค่ะ เอาแล้ว แล้วปะนี่ปะ
ข้างในก็จะ มีประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น
ไปยาพาไปอันยาพาไปอันจับคันเบ็ดแล้วก็หมุนหมุนตีข้างนอกปะ
ขั้นเบ็ด อันนี้จะเป็นขั้นเบ็ดแล้วก็จะมีรอก
เหมียวเหมียว
มีหลายมีหลายราคาค่ะ
เฮ้ยแมวอยู่ไหน
แล้วก็จะมี เหยื่อ มีห้ำทุกสิ่งทุกอย่าง
ตึงตึงตึง เอามาปากเมื่อ
อันนี้จะเป็นเหยื่อปลอมนะคะ
อย่าเดไปทางพัดลมเด้
ข้างในก็จะมี
ป้าเลยว่า
พวกสายเอ็นสาย
ลายอย่าเดไป
อิหยังจั่งซี้ละอันอุปกรณ์ของเพิ่นหลายแรง อยากได้แบบใดราคาใดมีเบิดค่ะ
ไปทางนั้นเดตัวไป
มีทุกยี่ห้อให้เลือกสรรนะคะ
โอ้สวัสดีค่ะปัดเจี๊ยบ ใครเนี่ยเออเฮ็ดแล้วจะเฮ็ดคนนั้นนี้ เจ๊เทนี้เขามา เขามาเอาอย่าไปทำของยายเอาไปข้างในเลย มาค่ะยายแต๋ว
ไปโรงเรียนได้ยัง ไม่ไปโรงเรียน
ไม่ไปโรงเรียนทำไมไม่ไปโรงเรียน ให้เข้ามานี่
น้าผู้มื้อนี้แม่มาสิมาซื้ออุปกรณ์สิไปซิดเบ็ดอยู่สร้างลุงหลง
อัดขนมอัดขนมยายใช่ไหม
ให้น้าผู้ <laughs> ให้น้าผู้จัดอุปกรณ์ให้แน่เพราะว่ามีแต่มีแต่คันเบ็ด
เออ อ่า
แต่ว่าไอ้พวก
ได้ค่ะ
อุปกรณ์บ่ทันได้มีจัดให้แน่เด้อว่าเอาอิหยังแหน่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนาเสียวเอาสายเอ็นค่ะ สายเอ็นเบอร์นี้ได้ป่ะนี่ที่เล่นเบอร์น้อยแท้ค่ะ นี่เบอร์หก เอาเบอร์เอาเบอร์ใหญ่กว่านี้หน่อย สักประมาณสิบสองหรือสิบห้าปอนด์ก็ได้นะ งานสปิว งานสปิว
มาหม้องนี้แนะนำให้เบิดทุกอย่างพี่น้อง
จ้า ให้หมดทุกอย่างเลย
ตกบ่เป็นหรือว่าอิหยังจั่งใด
ปฏิโท
ที่บ่อ ตกปลากันนะคะ อุปกรณ์ก็ได้ครบแล้วปะพี่น้อง ไปบ่อปลากัน พี่น้องอันโมเมก็มาฮอดสระแล้ว อันนี้ก็หย่อน เบ็ดลงไปแล้วได้แล้วล่ะปลา นี่ ของของของ นี่นี่นี่อันนี้สร้างลุงเด้อค่ะ ตัวใหญ่บ่ บักงามอื้อ
ไงแท้
ของใหญ่บ่
มันใครดิน่ะ
อืม บ้านเฮาก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน ตามวิถีชีวิตของคนอันชนบท นี่ค่ะ เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
โอ้ยปลากำลังสิไข่ เล็ก
เซียนตกปลาเนาะ ปลาก็ได้กินหลายแล้วล่ะ นอนเว้นจะเข้ากันเมื่อย <laughs> นอนเบิ่งยายสิดดีกว่า ยายสิดไปเด้อ
เออ
<laughs> ฮอดยามใดยามนั้นล่ะนอนเว้นก่อนเด้อ สินอนเว้นท่า เอ้ย
เนี่ย บ่น้อยดอก ใหญ่อยู่
มาแน่ว่ายาย มาแท้
มัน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 
ว่าสินอนบ่ได้นอนตอนนี้
มัน อันนี้มันหยัง
หมานคัก
เบ็ดเด็กน้อยเบ็ดเขาบักค่ะอันนั้นน่ะ ค่ะอัน สายเบ็ดเขาบักอันเซนเตอร์
มาพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ปลาไปลาบแล้วล่ะ ได้เวลาสมมาพาควรแล้ว ปลาที่ซิดมาจากสางลุงนะคะ ย้ายย้ายได้ประมาณสี่ห้าตัวแล้วมั้งอยู่หั่น เดี๋ยวจังเอามาถอนกัน โมเมก็สิเอาไปเฮ็ดลาบปลาอยู่บ้านนะคะ กับข้าวแลงมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็เป็นคลิปตกปลาวันสบายๆของครอบครัวอีกมื้อหนึ่งนะคะ เพราะว่ายายพามาสร้างลุง มาซิดเบ็ด เพราะว่าตรงนี้บ่ได้มาโดนแล้ว ก็เลย ย้อนรอยจักนิดนึง แต่ลุงก็บ่อยู่ลุงก็บอกว่าให้มาซิด เอาโลดว่าซั่นก็เลยได้ได้ส่ำนี้ล่ะ ก็พอได้ลาบเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ไม่ขอตัวไปเฮ็ด กินแลง กับญาติกับครอบครัวโมเมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลาย เป็นคลิปทำมาหากิน กับครอบครัวนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ